สวัสดีครับพบกับตั๊กนะครับจากช่อง Motor Life Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูรถสวยอีกหนึ่งคันครับต้องบอกว่า <coughs> รถคันนี้เป็นรถของร้านด้วยนะเป็นรถแต่งโชว์ของทางร้านเลยนะครับต้องบอกว่ามีการแต่งแบบหล่อมากเลยนะแบบดุดันมากเลยเดี๋ยวยังไงไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะสวยถูกอกถูกใจหรือเปล่านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถยนต์ Chery นะครับสามารถโทรหาณัฐนันท์ได้เลยนะครับที่ 099-398-9146 นะครับตั๊กณัฐนันท์ยินดีให้บริการนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ารถคันนี้แต่งสวยไหมแล้วแต่งอะไรบ้างครับไปดูกันเลยครับผมไปกันเลยครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับคันนี้เป็น Chery V23 นะครับสีเขียวนะครับโอ้โหสีเขียวเหนียวซับนะต้องบอกว่าสีนี้ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับ เป็นการแต่งแบบแม่ขับเข้ามาที่โชว์รูมนี่ โดดเด่นสะดุดตาผมเลยครับจนต้องหยิบกล้องออกมานะครับขอเขาถ่ายเลยนะครับซึ่งทางเจ้าของรถหรือทางคันนี้ก็ไม่ติดเลยครับถ่ายได้เลยต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถของทางร้านนะครับนี่ครับก็คือแต่งแบบใส่เคสมาแบบเท่หล่อๆแบบนี้เลยนะโอ้โหเป็นแบบเป็นอันใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ ดุดันเท่ซะเหลือเกินนะครับโอเค เดี๋ยวพาไปดูเลยว่ารถคันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวด้านไล่มาจากด้านหน้าเลยรถคันนี้มีการใส่นะครับ ใส่ไฟ แต่งวงแหวนแบบนี้ด้วยนะแล้วก็ใส่ไฟหรี่แบบนี้ด้วยนี่เรียงแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้เป็นรถของทางร้านนี้ครับ V Shop ครับนี่ครับร้าน V Shop นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับนี่นะครับคอนแทคอะไรมีติดให้ครบเรียบร้อยนะครับสนใจก็ ทักไปหาได้เลยนะครับหรือจะซื้อรถแล้วติดตั้งออกไปเลยแบบนี้ก็ยินดีให้บริการนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะกดปลดล็อกให้ดูนะครับ นี่ครับกดปลดล็อกแล้วครับ นี่เลยครับก็จะหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะก็จะมีไฟวงแหวนครอบเต็มแบบนี้เลยแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นไฟที่สว่างมากนะครับ สว่างกว่าไฟโคมเดิมเขาอีก <laughs> ไฟตรงนี้คือสว่างนะครับแล้วเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะฮะมันจะกระพริบด้วย เป็นไฟเลี้ยวด้วยสีส้มด้วยนี่เป็นไงล่ะสวยไหมล่ะนี่นะครับแล้วก็ไฟแต่งอันนี้ครับสายแต่งเข้าป่าสายอะไรเงี้ยเขาจะรู้กันดีอยู่แล้วครับสายกระบะเขาจะรู้อยู่แล้วเขาจะติดไฟเท่ๆแบบเหมือนพวก Ford Ranger อะไรเงี้ยครับก็จะแต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ นะครับด้านหน้านะด้านหน้าไล่ไปแล้ว1จุดนะครับเรามาดูด้านข้างครับด้านข้างคันนี้มีการใส่คิ้วซุ้มล้อแต่งนะครับอันนี้รู้สึกว่าจะเป็น part ที่ได้รับความนิยมครับมีลูกค้าผมเนี่ยทักมาถามหลายคนเลยนะครับ อยากติดคิ้วซุ้มล้อแต่งเพิ่มนะครับเพื่อให้รถมันดูมีทรงมากขึ้นถ้าของเดิมมันจะเป็นแบบนี้ ของเดิมมันจะเป็นชิ้นพลาสติกแบบนี้ใช่ไหมชิ้นเป็นแผ่นแต่ว่าแข็งแรงอยู่นะแข็งแรงไว้กันน้ำดงน้ำดีดนะครับแต่ว่าเขาก็เอาไปใส่เป็นตัวแต่งแบบนี้เลยเป็นคิ้วซุ้มล้อก็อารมณ์เหมือนพวกกระบะยกสูงครับใส่คิ้วซุ้มล้อแต่งแบบนั้นแหละแต่ว่าอันนี้มันจะดูสวยกว่าเพราะว่ามันมี ซุ้มล้อที่แบบ wide body ออกมามันเข้ากับรถได้สวยงามมากกว่านะครับแล้วก็มาดูด้านล่างเลยครับ คันนี้ครับ เปลี่ยนล้อแม็กใหม่ครับแล้วก็ทำสีปั๊มเป็นสีแดงแม่หล่อเท่ซะเหลือเกินนะครับแล้วก็นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขายกล้อยกสูงขึ้นด้วยหรือเปล่านะแต่ผมเดาเท่าที่มองๆเนี่ยเขาน่าจะใส่ชุดยก2นิ้วนะตัวนี้นะครับซึ่งชุดยก2นิ้วเนี่ยก็มีแบบโอ้โหแบบหาได้เลยครับไปร้านประดับยนต์เนี่ยคือบอกเขาได้เลยเขาหาใส่ได้เลยนะครับที่เป็นร้านแต่ง Chery โดยเฉพาะนะตัวล้อแม็กลายนี้ครับ เป็นล้อผมไม่รู้ว่าล้องานไหนนะผมเลยไม่กล้าพูดออกสื่อเพราะว่าไม่รู้ว่าจะใช่ล้อที่ผมเข้าใจหรือเปล่าเอาเป็นว่ามันลายคล้ายๆของตัวเวกอะ VAGE อะที่เป็นงานไทยเราอะเนี่ยเขาจะออกงานแบบนี้ผมไม่รู้ว่าใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่านะแต่ว่าสวยครับเป็นงานแบบนี้เพราะว่าผมจำได้เพราะผมเป็นคนที่ล้างรถเองผมเลยบอกว่าล้อถ้าเล่นล้อพวกนี้ต้องมีอุปกรณ์ล้างตามซอกตามรูเขานิดนึงนะครับคือวัตถุประสงค์คือความสวยแล้วก็ความไล่เบาของเขานั่นเองนะครับก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วอ๋อเปิดล็อกแล้วโอเคอ่ะเดี๋ยวเปิดปลดล็อกก่อนโอเค <laughs> นะครับเจ้าของรถมานะครับนี่ครับ อ่ะอันนี้ไหนๆก็เข้าตรงนี้แล้วอ่ะด้านข้างต่อเลยครับ ตัวนี้ก็ติดของเดิมนะครับแล้วก็นี่มีไฟแต่งอันนี้ผมชอบนะเป็นไฟที่แบบว่า ปิดครอบได้นะครับอ้าวอันนี้เหมือนจะ หักไปแล้ว <laughs> ไม่เกี่ยวกับผมนะ <laughs> นี่นะครับ นะครับมันห่างอยู่แล้วนะครับนี่ครับเป็นไฟแต่งแบบนี้คือมีฝาครอบปิดนะครับฝาครอบปิดแบบนี้เลยนะฮะนี่นะครับ ก็มีสองข้างแบบนี้เลยก็ช่วยเพิ่มสมรรถนะบางคนก็ไปติดไฟหลังคานะครับแต่ว่าอันนี้เขาก็ใส่ด้านล่างก็สวยดีเพราะว่ามันมีอุปกรณ์รอแบบติดตั้งได้เลยนะครับคันนี้ใส่ rack ใส่ราว rack นะครับแล้วก็ใส่ car rack แล้วก็วางใส่กล่องของข้างบนเป็นของหนุมานนะครับตัวนี้ก็เป็นงานที่เรารู้จักกันดีเป็นงานไทยงานดีที่เราแบบนิยมกันรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับนี่เราหล่อแบบนี้แล้วก็ติดสติกเกอร์แถบข้างแบบนี้นะครับนี่นะฮะฟืดนะครับ ชึบนี่นะฮะก้าวเข้ากับรถถ้าเป็นสีขาวมันจะชัดกว่านี้แต่สีเขียวมันก็ดูกลืนๆดูเท่ๆอยู่แหละแล้วก็มีชายล่างด้วยมีคำว่า iCar V23 เหมือนกันนะครับบันไดล่างก็มีการตกแต่งนะนี่ครับเปลี่ยนนะครับใส่ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเขาเรียกว่าครอบทับเข้ามาเป็นโลหะเหล็กก็ให้ความแข็งแรงทนทานมากขึ้นนะครับตัวนี้มันจะช่วย protect เรื่องเวลาแบบเราไปเข้าป่าแล้วมันจะแบบเจอโขดหินกระแทกอะไรเงี้ยมันจะ save ตัวถังรถได้นะตัวนี้อันนี้ใช้ได้จริงนะนี่นะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็มีการติดสปอยเลอร์เนี่ยงานนี้ผมชอบในงาน ducktail นะสวยงามนะครับสวยงามเลยนะครับด้านหลังก็จะไม่มีอะไรมากครับก็จะมีสปอยเลอร์แล้วก็จะมีไฟติดแต่งเพิ่มเดี๋ยวผมเปิดให้ดูกดปลดล็อกรถนี่ครับนี่ครับจะเป็นไฟแบบนี้นี่เห็นไหมฮะสวยนะอันนี้สวยนะเนี่ยไฟเสาหลังเนี่ยโอ้โหสวยมาก อันนี้สติกเกอร์ทางร้านนะครับ V Shop นะครับนี่ครับสนใจก็โทรไปหาเบอร์นี้เขาได้เลยนะนี่นะครับเป็นรถของทางร้านนะครับคันนี้ติดฟิล์มของ Solar Guard นะครับนี่ติดฟิล์มของ Solar Guard ด้วยก็จะแบบเป็นฟิล์มพรีเมียมนะ นี่นะครับแบบนี้เลยรอๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลัง clean ไม่ได้มีอะไรมากมายครับมีแค่ไฟแต่งเท่ๆ cool ๆนะโอ้เวลาเป็นโอ้เป็นไงเวลารถมันล็อกครับเป็นไงเล่าไฟวิ่งด้วย ว้าสวยเว้ย อ๋อ ว้าสวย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  สวยนะสวยอยู่นะคันนี้นะครับนี่ครับให้ดูไกลๆเลยแบบนี้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะ แล้วก็จริงๆคันนี้มีการติดตั้งอุปกรณ์แต่งเพิ่มอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราปลดล็อก ตัวนี้มันจะอ้าออก นี่เป็นไงเป็น part ตัวใหม่ที่เขากำลังนิยมกันตอนนี้นะครับนี่ครับก็เปิดออกมาได้เลยนะฮะปกติเราจะต้องง้างเองนะแต่อันนี้เขาเปิดรอไว้ให้ เป็นไงเท่เท่เท่อยู่เท่อยู่นะครับ แล้วก็คันนี้มีการติดตั้งจอครับแต่ว่าจอรุ่นนี้ขอรีวิวให้หน่อยเพราะส่วนใหญ่ไม่ค่อยรีวิวกันส่วนใหญ่จะชอบไปรีวิวจอที่ฝังในจอ แต่ผมจะชอบตัวนี้มากกว่านะครับตัวนี้1ราคาถูกกว่า <laughs> 2นะครับเวลาที่เราปรับพวงมาลัยขึ้นลงครับไอ้ตัวนี้มันจะตาม มัน จะตามพวงมาลัยด้วยนั่นเห็นไหมเนี่ยเราปรับขึ้นลงเห็นไหม เนี่ยนั่นเท่ากับว่าเวลาที่เราปรับพวงมาลัยครับถ้าเราใช้จอที่ฝังอยู่กับคอนโซลน่ะถ้าเราปรับพวงมาลัยอ่ะมันมีโอกาสที่พวงมาลัยมันจะมาบังจอครับแต่ถ้าเราใส่ตัวนี้โอกาสที่บังจอจะไม่มีเลยแทบไม่มีเลยดีกว่าอาจจะมีแหละถ้าคนตัวใหญ่อาจจะมีนิดหน่อยแต่คือมันมองดีครับนี่ครับมองดีเหมือนกันเลยนะนี่ครับแสดงข้อมูลอะไรปกติได้เหมือนกันนะครับนี่แค่จออาจจะเล็กกว่านิดหน่อยแต่ผมมองว่ามันก็ใช้งานได้เพียงพอแหละจอมันก็ไม่ได้แย่หรอกแบบนี้ราคาถูกตังกว่าด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟสปอตไลท์นะ ผมไม่รู้ว่า เดี๋ยวก่อนเปิดก่อนจึ๊บ อ๋อโอเค ไฟเขาใส่หน้ากากครอบอยู่ครับก็เลยยังไม่ได้รีวิวนะครับ พอดีเห็นฝามันอ้าอยู่ก็เลยไม่กล้าเปิดดีกว่าเลยไม่เปิดดีกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็รีวิวให้ดูกันเลยแบบนี้นะครับงานร้าน V Shop นะครับ Chery V23 นะครับอันนี้ก็รีวิวให้ร้านด้วยนะแต่ถ้าใครอยากจะสนใจก็โทรมาถามผมได้เลยนะครับก็พอจะมี contact คุยกันได้อำนวยความสะดวกให้ลูกค้าได้เหมือนกันซื้อรถและแต่งไปเลยก็ยินดีให้บริการเลยครับอันนี้งานถนัดเลยนะติดต่อมาได้เลยนะครับยังไงคลิปนี้อาจจะเป็นการรีวิวแบบคร่าวๆเบื้องต้นไว้ก่อนละกันนะครับสนใจรถยนต์ Chery ยังไงก็โทรหาตั๊กณัฐนันท์ได้เลยนะครับ 0993989146 นะครับตอนนี้ก็มีรถแบบโอ้โหแบบรถลงมาเยอะเลยครับตอนนี้ก็เตรียมเลยครับโอ้โหทีมช่างนี่ก็ ทีม PDI ก็รีบทำรถให้ลูกค้าใหญ่เลยครับเพราะว่ารถมันอั้นมาครับรถมันอั้นมาประมาณเกือบ2อาทิตย์เลยนะครับตอนนี้ก็ลูกค้าที่จองไว้ก็ตอนนี้รถก็เริ่มทยอยมาลงแล้วนะครับยังไงสนใจรถยนต์รุ่นไหนสีไหนโทรหาณัฐนันท์ได้เลยยินดีให้บริการนะครับโอเคสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับก็โทรหาณัฐนันท์ได้เลยนะ 0993989146 นะครับตั๊กณัฐนันท์ยินดีให้บริการนะครับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย